วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ เพื่อนๆค่ะ ไม่มีแดดเลยค่ะ วันนี้ทั้งวันเลย เห็นบรรยากาศมืดๆค่ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ลมค่อนข้างแรงนิดหนึ่งนะคะ แรงเป็นบางช่วงเนาะ นี่ค่ะ อากาศก็เย็นค่ะ อากาศเย็นค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ นี่คือช่วงกลางวันนะคะ ตอนบ่ายๆเนาะ เพราะว่าไม่มีแดดค่ะวันนี้ ลมก็ค่อนข้างแรงเป็นบางช่วงนะคะเพื่อนๆเนาะ นี่ค่ะ อากาศ อุ้ย ไม่ได้ปิดเสียงค่ะ ขออภัยเด้อค่ะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ ไม่ได้ปิดเสียงเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะก็บรรยากาศท้องทุ่งอยู่มุมนี้แหละค่ะ ก็จะให้เห็น ได้หลายมุมหน่อยนะคะ ให้เห็นกว้างขึ้นเนาะ แต่ละจุดแต่ละมุมนะคะ เพื่อนๆค่ะ ในบ้านเราก็พูดปะพูด พบกันพูดปะพูดคุยทักทายกันค่ะภาษาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครอบครัวนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ หลังจากช่วงก่อน ไปอยู่ข้างหลังเพื่อนเพื่อนหลายพี่ๆน้องๆหลายห้องอยู่เนาะ แล้วก็ไปให้กำลังใจนะคะ ให้กำลังใจเพื่อนๆเนาะ เนื่องจากว่าเราเองไม่ค่อยสะดวกที่จะคอมเมนต์นะคะ บางครั้งนะการที่เราเปิดไว้ ไปคอมเมนต์บ่อยๆเนาะโทรศัพท์เราบางทีมันรวนค่ะ จะรวนมากๆเลย มันรวนเราก็ไม่อยากจะคอมเมนต์เนาะไม่อยากจะคอมเมนต์ แล้วก็มีเหตุผลหลายๆอย่างด้วยเนาะมันก็ นี่แหละค่ะ มันเป็นองค์รวมหลายๆอย่างด้วยที่เราไม่สามารถที่จะไปคอมเมนต์ได้นะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็ไปให้กำลังใจอยู่ข้างหลังนะคะ บางท่านก็อยู่นานค่ะ จนจบคลิปบางท่านก็อยู่ ให้เนาะอยู่ให้ก็พอสมควรค่ะ ขอบคุณท่านที่แวะเข้ามานะคะ สวัสดีท่านแรกนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจค่ะ เห็นไหมท่านไหนว่างท่านไหนสะดวกก็แวะเข้ามาพูดคุยทักทายกันได้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณท่านที่มาจอดไว้ให้แล้วกด love ๆให้นะคะ ขยายหน้ากล้องไม่ได้เลย นี่แหละปัญหาหลักเจ้าบ้านจริงๆนะคะเพื่อนๆค่ะ โอเคแล้วจะทำอะไรก็ทำลำบากมากๆ <laughs> โอ้ยเนาะไม่รู้จะทำอะไรเนาะยังไม่อยากจะเครียดนะหัวเราะเอานะคะเพื่อนๆเนาะ นี่แหละ เราก็ให้เห็น หลายๆมุมนะคะ ขอบคุณท่านที่มากดเลิฟให้นะคะ นี่เนาะเพราะเจ้าบ้านไม่มีประเด็นอะไรนะคะท่านชอบข่าวชอบอะไรโอ้ยขออภัยค่ะ ถ้าท่านชอบข่าวก็ไปดูข่าวหลายๆช่องนะคะที่ขึ้นเนาะ ท่านติดตามประเด็นอะไรก็แวะเข้าไปนะคะเพื่อนๆเนาะจะมีหลายช่องอยู่นะคะที่ทำข่าวเนาะ ไม่ว่าจะเป็นข่าวอะไรเอ่ยข่าวกกอกเอ่ยข่าวอะไรเอ่ยนะคะขออภัยนะคะที่เราเอ่ยชื่อเนาะ คือเราหมายถึงเราแนะนำให้เพื่อนๆไปถ้าท่านชอบบ้านไหนชอบช่องไหนท่านก็ แวะไปพูดคุยทักทายกันนะคะแวะไปติดตามข่าวกันเนาะ เนื่องจากเจ้าบ้านเองก็พูดคุยกันธรรมดาถามไถ่ทุกสุขกันธรรมดานะคะเพื่อนๆนี่เราอยู่แบบบ้านๆเนี่ยนะคะ อยู่แบบง่ายๆสไตล์บ้านๆนี่นะคะอยู่กลางทุ่งนาท้องทุ่งนี่แหละค่ะ เราก็ขึ้นพูดคุยทักทายกันธรรมดาเนาะถามข่าวทุกสุขกัน หรือบางทีถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆบางท่านเนาะมี อะไรสนุกสนานท่านก็จะเอามาเล่าสู่ฟังท่านก็จะเอามา ทักทายหรือบางท่านก็มีพรสวรรค์กระเช้าเย้าแหย่กันท่านก็จะมาคอมเมนต์เนาะกระเช้าเย้าแหย่กันเล่นอะไรอย่างนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ นี่แหละเจ้าบ้านเองนะคะบางครั้งอะเนาะบางครั้งก็ไม่รู้ บางวันนะคะเพื่อนๆค่ะบางวันเนี่ยมันตื้อมากๆเลยค่ะตื้อมากๆเลย บางทีจะคิดอะไรมันคิดไม่ออกมันตื้อมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ นี่ตอนวันนี้ก็ให้อยู่มุมนี้มุมเดิมไปก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วเราให้เห็นไผ่นะคะนี่เป็นไผ่น้ำเต้านะคะ ลำเขาจะสวยมากค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่แหละบ้านนี้ก็จะคุยกันสัพเพเหระทั่วๆไปค่ะ เนี่ยคุยไปเรื่อยเปื่อยนะคะเพื่อนๆเนาะ บ้านนี้ก็ไม่มีสาระนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็บางวันก็อาจจะมีก็จะได้จากเพื่อนๆเนาะ นี่แหละบางวันบางช่วงบางตอนก็จะมีทั้งมีทั้งไม่มี คะเข้ากันไปค่ะเพื่อนๆค่ะ ถ้ามีเพื่อนๆเข้ามาเนาะมาคุยมานู่นมานี่เรายังพอจะคุยไปได้เรื่อยๆแต่เนาะเราก็ตอบโต้เพื่อนๆไปได้เรื่อยๆแต่บางช่วงนะคะบางทีเราคุยคนเดียวก็นึกไม่ออกเนาะเพื่อนๆอะเนาะ นี่แหละมันเป็นสัจธรรมของคนอะเนาะบางทีเรามันเหมือนเรา คุยอย่างนี้มันเหมือนเราคุยคนเดียวนะคะ พูดคนเดียวคุยคนเดียว อ้าวฝนลงเม็ดนะคะเพื่อนๆค่ะ ฝนลงเม็ดเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเก็บผ้าก่อนเนาะ นี่จะพาเนี่ยค่ะฝนตกค่ะไม่น่าละมันครึ้มตั้งแต่เมื่อวานนี้แหละค่ะครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่เมื่อวานนี้แหละ นี่ค่ะ ตอนนี้ฝนกำลังลงเม็ดอยู่นะคะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะคะสักพักหนึ่ง ก็จะขออนุญาตลงเนาะให้ได้สัก10 นาทีนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เพราะมันไม่มีแดดทั้งวันเลยค่ะวันนี้ นี่ เอาให้เห็นบริเวณนี้รอบๆนะคะ ขอบคุณท่านแรกนะคะที่มาจอดไว้ให้นะคะ ได้สัก10 นาทีก็จะขออนุญาตลงเลยนะคะเพื่อนๆเนาะเนื่องจากเดี๋ยวเจ้าบ้านจะไปเก็บผ้าด้วยค่ะ ตอนนี้กำลังเม็ดฝนกำลังเปาะแปะเปาะแปะลงนะคะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีทั้ง3ท่านค่ะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ขึ้นไม่นานมากนะคะฝนลงปอแปะปอแปะแล้วค่ะก็เป็นบรรยากาศที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่แหละทั้งวันไม่มีแดดเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณหนิง <laughs> ขอบคุณค่ะคุณหนิงค่ะขอบคุณค่ะนี่แหละเมื่อช่วงปลูกขึ้นสักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งเนาะแวะไปให้กำลังใจก็ ว่าจะทักทายอยู่ก็ไม่เอาดีกว่า ก็อยู่ข้างหลังแล้วก็ดูคอมเมนต์ไปด้วยเนาะนั่งคัดยาไปด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะจะบ้านขึ้นไม่นานนะคะเพื่อนๆค่ะเนื่องจากฝนเริ่มลงเม็ดแล้วค่ะ นี่ค่ะฝนตกค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่แหละฝนตกค่ะลมก็ค่อนข้างแรงเนาะเมื่อคืนนี้ก็อากาศยังเย็นอยู่นะคะอากาศเย็น นะคะบรรยากาศก็นี่แหละที่ว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ เดี๋ยวก็จะไปเก็บผ้าเลยเนาะซักผ้าเสร็จเมื่อเช้านี้ก็ตากผ้าไว้อยู่ แต่เอาให้ได้นั่นก่อนให้ได้สัก10 นาทีก่อนค่ะตอนนี้ก็ได้8 นาทีแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ8 นาทีกว่าๆแล้ว ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกท่านมากๆจริงๆค่ะ ใจจริงก็อยากสวัสดีค่ะย่าอบ ฝนกำลังเริ่มตกค่ะย่าอบค่ะ ตกปอแปะปอแปะมานะคะบรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ บอกที่บ้านหนิงฝนตกตั้งแต่ตี 5สันอ๋อ อันนี้มันลมตั้งแต่เมื่อคืนเมื่อคืนนี่อากาศเย็นมากค่ะคุณหนิงหนาวเลยล่ะค่ะเมื่อคืนนี้หนาว อากาศหนาวเลยเมื่อคืนนี้นะคะเพราะว่าฝนตกค่ะ อันนี้แหละมันลมไม่ใช่ฝนตกค่ะพูดผิดขออภัยค่ะ ลม อากาศหนาวเย็นค่ะเมื่อคืนนี้เย็น ยังห่อผ้าคลุมผ้าเหมือนเดิมค่ะ เพราะลมก็ค่อนข้างแรงเนาะเมื่อคืนนี้ไปนั่งอยู่เย็นหมดใช่ค่ะคุณบมสวัสดีค่ะคุณบม ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ นี่นะคะให้ได้10 กว่านาทีก็จะขออนุญาตลงแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ นี่แหละค่ะ เนี่ยฝนตกเปาะแปะเปาะแปะยัง กำลังลงเม็ดค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะเนี่ยก็ไม่มีแดดทั้งวันนะคะวันนี้ก็เป็นแบบนี้แหละ เอาละคะคุณโบมอ๋อ ได้ค่ะว่าทางหล่มสักทางตากนะคะ ฝนตกเนาะ ตกมาหลายวันแล้วค่ะอันนี้เพิ่งจะมีวันนี้แหละค่ะ นี่เราเห็น ลมเนาะลมแรงและลมแรงผิดปกติแล้วก็มีเมฆขึ้นมาตั้งแต่2 วันแล้วล่ะค่ะมันเมฆมืดๆนะมันผิดปกติตั้งแต่เมื่อวานนี้ละ แล้วก็ตามข่าวเนาะก็คิดว่าฝนจะตกนั่นแหละค่ะ อันนี้ก็อย่างนี้แหละตกปอแปะปอแปะแล้วเห็นทางอื่นบอกว่าฝนตกเนาะที่กรุงเทพได้เห็นไป อะไรนะบ้านไหนเนาะก่อนที่ไลฟ์นะบอกว่าฝนตกแต่เช้าอะไรเงี้ย คุณหนิงบอกว่าอากาศใช่ค่ะคุณหนิง นี่อากาศน่านอนมากเลยนี่ มันนอนเล่นตรงนี้โอ้โหนี่ น่านอนค่ะน่านอน นะ นอนเล่นสบายสบายเลยอากาศเย็นกำลังโอ้โห นอนหลับสบายเลยละค่ะนี่ เอาใช้มือถือเอานะคะไม่มีขากล้องค่ะ ต้องขออภัยนะคะขออภัยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะขออภัยท่านอาจจะตาลายหน่อยนะคะ นี่แหละได้อยู่มุมนี้แหละค่ะนี่แหละ ไม่ได้ไปไหนหรอก เห็นได้ยินเสียงฝนไหมคะปอแปะปอแปะเนี่ยค่ะเนี่ยลมฝน ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะ ที่แรกว่าจะขึ้นสัก5 นาที10 นาทีแล้วค่ะทีนี้มันเนาะมัน <laughs> อากาศน่านอนคุณหนิงบอก คุณบอมทักทายย่าอบนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณย่าอบขอบคุณคุณหนิงขอบคุณคุณโบมนะคะขอบคุณทั้ง3ท่านเนาะขอบคุณมากๆค่ะ นี่นะคะ ถึงบอกว่าอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ ว่าจะตกหลายวันแล้วก็ไม่ตกอะเนาะอากาศมันก็ จะว่าอบอ้าวไหมไม่อบอ้าวนะคะ เพียงแต่ว่า มันลมแรงเนาะอากาศมันแปรปรวน นอนเว้น <laughs> นอนคุมโปงบอกคุณโบม <laughs> อากาศหนานอนเว้นเนาะ <laughs> โอ้ย <laughs> ตามจะปิดแล้วเด้อนี่เด้อ <laughs> เออ อากาศเป็นตานอนเว้นมาสัน <laughs> แล้วมันมืดมืด มันมืดมืดอ่ะ บ่มีแดดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อากาศขมุกขมัวเด้อค่ะมื้อนี้เด้อ นี่เป็นตานอนเว้นอีหลีหั่นล่ะค่ะ โน มีรังนกด้วยค่ะ น่านอนเว้นว่าสันคุณบุ๋ม โอ้ยมันก็น่านอนจริงๆเลยค่ะนี่อากาศแบบนี้เขาอากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอากาศขมุกขมัวอย่างนี้เนี่ยโอ้โหหลับสบายเลยล่ะค่ะ ไม่ต้องมีเสียงเพลงกล่อมค่ะเสียงเพลงก็คือเสียงฝนนี่แหละค่ะ นี่ลมโชยเบาๆเนี่ยโอ้ยนอนนะนอนหลับสบายจริงๆเลยค่ะ นี่นอนฟังเสียงฝนเนาะ นี่ค่ะ โอ้ยจะตกดินจะลายหรือเปล่าเนาะนี่ตกเท่านี้เองค่ะ ไม่รู้ดินจะลายหรือเปล่าไม่รู้จะมีปอแปะแค่นี้ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ตกปอแปะปอแปะนิดเดียวเองค่ะ เออ โอ้ยท่านอาจจะตาลายหน่อยเด้อค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจ <laughs> คุณหนิง คุณหนิงบอกว่าจะกินข้าวเที่ยงก่อนค่อยนอนว่าสัน <laughs>